ทีมอะไรวะเนี่ยทีมอะไรวะ
ทีมมั่วครับ
อ๋อดีมัวเอาลูเบนดิอาร์มันเฮ้ย มึงไงวะเนี่ยมึงเอาลูเบนดิอาร์มาเล่นหน้าเป้าเหรอมึงเปิดมงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
มึงเออวะเนี่ย น้องมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย เฮ้ย
กูจัดแผนไหนวะ
เอาเอาละเอาละไอ้นี่มั่วละ
อ่ะได้ได้ได้มามาได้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 
โอเคยัง มีมีมีอะไรแบบว่าอยากพูดกับ คนดูไหมคนดูไหมแบบว่าอยากฝากอะไรไหม อยากฝากอะไรถึงลุงตู่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ ไม่เอาดีกว่าครับ
ฮะ อยากถามไหมว่าเมื่อไหร่ลุงตู่จะออกอะไรเงี้ยอยากถามไหมอยากรู้ไหม ไม่อยากรู้อ่ะ
คงอีกนานครับพี่
อ๋อ โอเคโอเคไม่พูดไม่มีอะไรฝากไม่จะจะปิดไมค์แล้วจะไปละ
โอเคครับครับครับ
ไม่มีอะไรสั่งเสียจริงเหรอ
ไม่ครับ
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
น่า ชิมาครับ
อายุเท่าไหร่
สิบแปดพี่
สิบแปดอ่ะ อ่าแบบว่าเปิดเปิดสิงยังเปิดสิงยัง
เป็นเด็กหือมวยเด็กหือมวย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยนี่ยังชัวร์เฮียไม่ใช่
ไม่เอา
ยังชัวร์แต่เฮ้ยเนี่ยยังชัวร์ นะ เฮ้ยลงอ่างไว้ลงอ่างไว้อายุถึงยัง
ไม่พูดครับไม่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 
ถ้าอายุถึงพาไปลงอ่างไหมเดี๋ยวเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยไปไหม ขอแม่ไปขอแม่ไปไปขอแม่ไปเดินไปขอแม่
ไอพี่ ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนมาพอละพอละ มามาปิดปิดละปิดละ โอ้โห ไม่ไปนะไม่ไปไม่ต้องทักมาขอแบบ ชวนแบบว่า นี่นะเฮ้ยมันไม่เอาลูเบนดีอาร์ตไปที่หรอปะโอ้ดูมันน่าจะโหดอยู่นะไอตัวนี้นะมันชื่ออะไรนะชื่อไอ้มาร์คใช่ไหม เออมันเป็นอะไรกับมาร์คฟันเหล็กหรือเปล่า มาร์คฟันเหล็ก วี สองอะ เออไอ้นี่บอกไปด้วยนี่ไง ผมยี่สิบแล้วครับยังไงมา เออ ไอดีไอดีจะหายหรือไม่ฮะ โอ้ไอดีนี้แบบโหดนะจริงท่านผู้ชม กองหน้าแบบ บวกแปดเลยนะตัวเนี้ย ห้าดาวเลย ดูดิ โอ้โหโดนตัวโคตรใหญ่โดนกระแทก เฮ้ย
เดบราย
เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายละ
เธียรี่องรี
เฮ้ยยิงแล้ว ล็อกอืม โอ้ยเกือบเข้า
ยิงลูกนี้โอ้
โอ้โหไอ้นี่มันไอ้นี่มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ก็หลุดออกนอกกรอบ
มันกะแบบ มันกะแบบ หวานเลยหวานเลยเอาไอ้ดีเลย ไปไป เรียบร้อยเจอพอดัว โอ้ต่างไหมครับ เฮกเตอร์เฮกเตอร์นี่แจ่มเลย
ซามิเกดิล่า
เฮกเตอร์อย่างแจ่มฮะ มาเนี้ย โคตรสวย โอ้เฮกเตอร์ เฮกเตอร์ โอ้เฮกเตอร์แบบว่า
เปาลินโย
เฮ้ยโปโยอะ โปโยโอ้ยยิงเลย
ก็เป็นโอกาสต้อง
อือหือเปาลินโย
พลาดครับ
เปาลินโยนี่ยิงไกลใช้ได้อยู่นะครับ ผมบอกนะ แต่ผมยิงไม่ถึงสามแล้วนะคือถ้ายิงผมได้ในกรอบเขตโทษก็
เดอะบราย
น่าจะได้ดีแล้ว โอ้โหโอ้โหเอาเอาเอา เอา เอาเปิดไหม โดนบัวเต็งไปก่อน
และช่างมาเต็งครับเข้าสกัดเต็มที่เลยครับ
ไหวมาร์ค เด็กน้อยเด็กน้อยเฮือหมอย
ลูคัสโพดอสกี้
ยังไม่ได้เปิดซิงนะ ไอ้มาร์คยังไม่ได้เปิดซิงไอ้เชื่อเชื่อผมเชื่อผมผมดูออก
มา
ไอ้มาร์คยังไม่ได้เปิดซิง ถ้าถ้าเปิดถ้าเปิดซิงแล้วมันจะอีกทรงหนึ่งโอ้โหล้ำนะ
บอลกลับไปที่วิลเลียม นะครับผู้ตัดสินเป่าว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปแล้วนะครับ
<laughs> โอ้หยอกเล่นนะเอ้ยเว้ยเสียวเสร็จดิ
จะได้ กองหลังก็ยังขาสองได้ครับ
เรียบร้อยโอ้โหจะชิปเลยนะเนี่ย จะชิปเลยนะเนี่ย <laughs> ไอ้มาร์คห้าห้าวะ ไอ้มาร์คห้าห้าแบบเจียนเจียนนะ เออหยอกหยอกเล่นไอ้มาร์ค เออหยอกหยอกเฉยๆแหละ
ฟิลิปลาม
เฮ้ย
เดอะบราย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว ไอ้มาร์คมันออกริมเส้นอย่างเดียวเว้ย มันออกริมเส้นได้ดี
ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับ
เฮ้ย เบียดเป็นไง
ดูแล้วอันตรายนะครับ
เจอบัวเต็งคือได้บัวโอ้ฟาวเฉยไล่ไล่ โอ้ได้บัวเต็งมานี่ก็คุ้มนะ ท่านผู้ชม ทีมนี้นะเฮ้ยเปิดนะ ไป ใจอย่างเทพ
ซามิเกดิล่า
ไป ขวาเลสมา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  จ่ายมาไม่เรียบ มา หมาโอ้โหเดียว เฮ้ย เฮ้ย สวย ซาโก้ ไปแล้วคิดิละคิดิละ จ่ายมาฝั่งนี้ดีกว่า หลบมา ยัง เอาเอาโอ้โหโก โอ้ยกูตัวแบบว่าเซฟเซฟเสร็จไม่พอกลัวเข้าทางแม่งเอาตีนสกัดออกอีกนะครับโอ้โหแม่ง โกแม่งไหวเกินป่ะ นี่ไง ยิงมี เปาลินโอ้โหแม่งกูตัวแม่งโหดเกินป่ะ
จังหวะ เลยครับโอ้โห
เฮ้ยบอกว่าไอ้มาร์คถ้ามันยิงได้นะมันมันได้แน่นอนอ่ะ ดูทรงแล้วไม่น่ายิงผ่านมือกูตัวแล้วป่ะ โอ้ เปลี่ยนไปทีเจอเฮ้โอ้ชิบหาย อือหือเอา
Nope.
โอ้
คนผู้สามเลยครับ
เกือบเกือบ ไป มาละโพดอ โพดอแสง อือไม่แสง โดนส้นตีน สกัดโดยส้นตีนคิดล่าสวย
ซามิเกดิล่า
ไปแล้ววิลเลียน อือหือเป็นไง ขึ้นมา
เป็นโอกาสทอง
โอ้โหมึงก็เดี่ยวเกินกองหลังกองโก โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ผมยิงแบบว่าแม่งสกัดออกจากเส้นตลอดอ่ะคือเก่งเกินอ่ะ ปั่นในทีนี้โอ้
เป็นลูกเซฟ
เท้าซ้ายเป็นเลียนไม่ค่อยดีอ่ะ
ยอดเลยนะครับการคว้าบอลได้ติดติดมือเลยครับ
เออ วิลเลียน เฮ้ยมาแล้ว ลืมเส้นละ สวย
เปาลินโย
โอ้โห
และผู้ตัดสิน
เฮ้ยถ้าผมโดนยิงนี่คือเสียแน่นอนครับดูจากทรงแล้วผมไม่น่ายิงได้แล้ววะ ใครรอต่อก็ ต้องลุ้นนะว่าอย่าให้ผมโดนโดนนะครับ
การเปลี่ยนตัวตรงนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงเหมือนกันครับกับการที่พวกเขาพยายามที่จะส่งผู้เล่นในแนวรับลงไปเพิ่มนะครับ
เฮ้ย คิดละ คิดละนี่แจ่มแจ่มโคตร
หวังที่จะเจาะแนวรับฝั่งตรงข้าม
ไปแล้วยังได้อยู่โอ้ไม่ได้
ทำประตูให้ได้ครับ
เฮ้ย
ลูก
แล้วเฮ้ยมันแหลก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 
ขึ้นมาที่สูงพอ
แหลกแหลกไอ้เหี้ยมาเปิดโปรอ่ะ เฮ้ย โบโด ดึงมาโอ้โหยังได้โอ้ไม่ได้
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
ชิบหาย
บุตราเกนโย
เฮ้ยชิบหายละ ตรงกลาง
โอ้เล่น
โอ้ยโดน
Nope.
โอ้โหเกือบ
ยิงเลยครับ
เวเฮนซี่ก็
และเป็นประตู
มันเหนียวครับเฮนซี่โกผมไม่โคตรเหนียวอะผมบอกเลย
ลูคัส โพดอลสกี้
ไปดิ สวย สวยโคตร
ว่าลูกเล่นแพ้
ใหญ่กว่า
จริงๆนะครับนี่เป็นอีกครั้งเลยครับ
ยิงโอ้โห
อาการ
ไอ้เหี้ยแม่งกิ้ง
ออกโทษให้เห็นครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนจนคว่ำเลยปะ ศูนย์หน้าร้อยเก้าสิบกว่าแล้ว เฮ้ย
เดอะบราย
เรียบร้อยโอ้ยไม่ได้ป่ะโอเค
เคดิล่า
เกือบ เฮ้ยไม่ได้ป่ะ
ควาเรสมา
สวยโอ้โห
นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
จ่ายให้เขาเจ สวยปาก่อน ตัดนะตัดฮะ โอ้ยดูดูทรงแล้วเฮ้ย
อะไรครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้
ฟิลิปลาม
โอ้โหไม่ได้บอล
ครับพวกเขาตั้งเกมขึ้นมาได้ดีครับแล้วก็มีโอกาสที่จะควบคุมสถานการณ์แล้วครับ
สวยโปรเต็ง เอาละ นี่ไง
Run.
นี่ไงโอ้
สุดท้ายบอลฉลับออกไปนะครับก็จะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ
ลูคัส โพดอลสกี้
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
ลูคัสอุ้ยเรียบร้อย ยิงโอ้โห
ยอดของการเซฟเลยครับ
เบาเกิน เฮ้ยอือหืออือหือแม่งโคตรเร็วเปียดอือหือ
เดอะบราย
อือหือ เฮ้ยโอ้โหไม่รั่วเลยเอ็กเตอร์ โอ้ยเข้าทางโอเค
ลูกนี้ขยับตัวไปก่อนครับล้ำหน้าเลยครับ
ลำหน้าครับ เกือบเกือบเกือบ ไอ้ดีนี้แม่งเหนียวอยู่นะ
เคดิล่า
ยังไม่ยอม ตกเป็นของใครง่ายๆนะครับ
ลูคัสโพดอลสกี้
ตัวไฮไลท์นะ
เคดิล่า
นี่ไง
เอาละครับหาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
นี่ไง นี่ไง
ซามิ
โอ้โหยิงออกได้อย่างไร
พยายามอย่างหนัก
เคดีล่า
ที่จะทำประตูให้ได้
แต่ยิงเข้าไปก็แค่นั้นครับ
พยายามลุ้นนำได้
<laughs> ถ้าไม่ถึงสามก็ ไม่ไม่ต่างนะ
เดอะบราย
Nope.
อุ้ย
เคดิล่า
มาละ
ลูคัส โพดอลสกี้
สวย เฮ้ย
เอาละครับประตู
ยิงโอ้โหเฮ้ยคนเล่นบ้า
ครับ อีกครั้งครับ
โอ้โหยิงแม่งโคตรเบาไอ้เหี้ย
สวยงามเลย
ยังไม่เสียประตูนะครับเพราะว่าวันนี้ประตูทั้งสองฝั่ง
<laughs> ยิงเบายิ่งกว่า ยืนเยี่ยว
ป้องกันประตูได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เฮ้ย สวย โอ้จ่าย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมันแทงมันแทง
Run.
โอ้ยเชี่ย
น่าจะได้เลยครับ
โอ้เสร็จไอ้มาร์กว่ะ
ยิงเลยครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โอ้โหไอดีนี้ เพราะว่ายังไงก็ยิงไม่ถึงสามแล้วครับเวลาไม่หมดแล้ว โอ้โหต้องยินดีกับไอ้มาร์กด้วยนะครับผม นะฮะ
พวกเขากุมความได้เปรียบในเกมนี้ไว้แล้วนะครับ
โอ้โหมหาบุรุษ สุดประเสริฐที่ได้ไอดีนี้ไปครอบครอง
ถึงชัยชนะนะครับ
ไอ้มาร์ค
ในที่สุดครับประตูที่คนโดนก็มาถึงแล้วครับ
หนุ่มวัยสิบแปดปี ที่ยังซิงอยู่นั่นเอง
ครับหนึ่งศูนย์
<laughs> ยินดีกับไอ้มาร์คด้วยนะ เออ ขอให้หายซิงเร็วๆนะน้องอื้อหือ
การเล่นที่โชว์ทักษะสุดยอด
หนีมา อื้อหือมันเหนียวโคตรๆอ่ะโกมันเนี่ยกูยิงเป็นล้านรอบแล้วเนี่ย
โอ้ท้ายเกมแล้วนะครับและผู้รักษาประตูมาเซฟลักษณะแบบนี้ครับโอ้ทำให้ทีมนั้นไม่เสียประตูครับ
มาดิ เป่าลิ้นเยอะเฮ้ยเฮ้ย
นะครับถ้าพวกเขาถึง
เฮ้ยได้อยู่ แหลกๆไหม โอ้โห เรียบร้อยเนี่ยล้มบอลประขับเนี่ยไม่ได้ล้ม น้ำโจมเอาอะไรมาล้ม ดูเนี่ยมีแต่หน้ากูตัวเนี่ยขึ้นมาเนี่ย อืมยิงเป็นสิบเอ็ดเนี่ย นะไม่ได้แบบยิงมั่วซั่วนะไม่ได้แบบยิงไกลเลอะเทอะอะไรนะยิงแบบเน้นๆเลยนะสิบเอ็ดครั้งที่แบบเน้นทุกครั้งนะจ่อๆนะ เออ เออ
เป็นไงจานเป็นไง
โอ้โหมีเยอะเย้ยป่ะท่านผู้ชมได้ยินป่ะได้ยินเสียงไอ้ไอ้มาร์กป่ะมันเยอะเย้ยผมวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ประตูเหนียวปะ
มึง มึงอันนี้ดิมึงไอ้ไอ้เฟซเฟซอะไรนะเฟซอะไรนะพิมพ์หน่อย
อ่าโอเคโอเคครับมันพิมพ์ตรงไหนวะพี่
พิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์อะไรผมมาร์กอะไรก็เออผมมาร์กเอง อะไรเงี้ยแล้วบอกบอกชื่อเฟซมาบอกชื่อเฟซมาจะได้รู้
อ๋อ
ว่าเป็นเฟซจริง เดี๋ยวเดี๋ยวส่ง ไอ ดี ให้ทางเฟซแล้วกัน พิมพ์ยัง
นะพี่เฟียนอะ
นะตบมือให้นะมีแต่คนบอกว่าตบมือให้มาร์กนะ
ประตูอย่างเหนียวอ่ะบักคูตัว
เออไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่เข้าเลยวะ พิมพ์ยังอ่ะ
จัดแผนมั่วมาก็ชนะเนาะ
อันนี้พิมพ์ในไหน
อะไรนะพี่
พิมพ์ในไหน
เออพิมพ์พิมพ์พิมพ์ในแชทเกมอะพี่
เออไม่ไม่เอาดิพิมพ์ในนี่ดิพิมพ์ใน stream ดิแฟนเพจอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
ในในแชทในแชทแฟนเพจอ่ะจะได้แบบ ไอ้นี่ไปเลยจะได้กดไปเลย
อ่าพิมพ์พิมพ์มาแล้วพี่
ชื่อเฟซชื่ออะไร
ผมพิมพ์ว่ามาร์ค
อ๋อนี่อ่ะชื่อชื่อเหมือนในเกมใช่ไหม
ครับ โอเคครับใช่ใช่พี่
มาปะวะโอเคเปิดแล้วอ่ะ อ่ะโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวส่ง ไอ ดี ให้นะจบ stream กัน
โอเคครับ